สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพัง ก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปครับ คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไป ยังเทือกเขาแอนดิส ที่ที่สายลมเบาบางพัดผ่าน ดินแดนสูงเกือบฟ้า และเสียงของอารยธรรมโบราณ ยังคงก้องอยู่ในหินทุกก้อนที่เงียบงัน นี่คือเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่เติบโตท่ามกลางภูเขา และกลายเป็นจักรพรรดิผู้เปลี่ยนทวีปทั้งทวีป โดยไม่ต้องใช้คำพูดใดเขียนลงบนกระดาษ เขาคือปาชากูดี การเริ่มต้นเรื่องราวที่ยังมีเสียงสะท้อนอยู่ในหุบเขาจนถึงวันนี้ เมืองหลวงของอินคาในเวลานั้นคือ กุสโก ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงของเทือกเขาแอนดิส ไม่ใช่เมืองหลวงใหญ่ ไม่ได้เต็มไปด้วยทองคำหรือหินอ่อน แต่เป็นหัวใจของโลกเล็กๆ ที่คนพื้นเมืองเชื่อว่าเป็นสะดือของโลก จุดที่ฟ้ากับดินเชื่อมกัน ที่นั่นเด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในตระกูลราชวงศ์ บิดาของเขาคือจักรพรรดิวิรากอชาอินกา ชื่อของพระองค์ตั้งตามเทพเจ้าสูงสุดแห่งจักรวาลในศาสนาอินคา เขามีพี่น้องหลายคน แต่ในบันทึกของชาวสเปนระบุภายหลังว่าเด็กชายคนนี้ไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับเลือกให้สืบราชบัลลังก์ เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่งในราชสำนัก เงียบขรึม ไม่พูดมาก ชอบเดินลัดเลาะริมเนิน ดูผู้คนทำงานในทุ่ง ขุดร่อง และวางหินเรียงรายกันเป็นผนัง เขาฟังเรื่องเล่าจากผู้อาวุโส ว่าดินคือมารดา ภูเขาคือบิดา และทุกสิ่งรอบตัว มีจิตวิญญาณของมัน ไม่มีใครรู้ว่าในเวลานั้นเด็กชายคนนี้ชื่อ คูซี ยูปันกี จะกลายเป็นปาชากูตี ผู้เปลี่ยนอินคาให้กลายเป็นจักรวรรดิ เวลาผ่านไปเด็กชายเติบโตขึ้น ท่ามกลางความสงบของธรรมชาติ แต่โลกภายนอกไม่ได้สงบเช่นนั้นเสมอไป เพราะที่ขอบฟ้าตะวันออกเฉียงเหนือ เผ่าชิมูกำลังขยายอำนาจ และทางตะวันออกเฉียงใต้ คือกลุ่มเผ่าเชนชาเริ่มเคลื่อนไหวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ วันหนึ่ง เสียงระฆังแห่งภัยคุกคามก็ดังขึ้น เมื่อกองทัพของชังกาเคลื่อนพลเข้าหากุสโก พร้อมด้วยนักรบหลายพันคน คนในเมืองแตกตื่น ขุนนางระดับผู้ใหญ่ และแม้แต่จักรพรรดิวิราชากอชาเอง เลือกจะหนี ทิ้งเมืองหลวงไว้เบื้องหลัง แต่เด็กชายคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นผู้สืบราชบัลลังก์ยืนอยู่กลางจัตุรัส เขาไม่หนี คูซียูปันกี อาสานำทัพป้องกันเมือง และด้วยความสามารถทางยุทธศาสตร์ การรวมใจของคน และสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าวิญญาณแห่งภูเขา เขาสามารถต้านกองทัพชังกาได้ พลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของอินคา ชัยชนะนั้นทำให้ประชาชนต่างยกย่องเขา แม้จักรพรรดิวิรากอชาจะยังมีชีวิตอยู่ แต่สายตาทั้งเมืองหันมาหาเด็กหนุ่ม ผู้ไม่เคยอยู่ในลำดับราชวงศ์ เขาไม่ได้เรียกร้องอำนาจ แต่ในที่สุดพระบิดาต้องยอมสละราชสมบัติ และคูซียูปันกีก็ขึ้นเป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่ โดยได้รับการขานนามใหม่ว่าปาชากูตี ซึ่งในภาษาควิเชวาแปลว่าผู้เปลี่ยนโลก หรือผู้พลิกฟ้าคว่ำดิน ในปีแรกของการครองราชย์ ปาชากูตีไม่ได้เริ่มด้วยการจับดาบ แต่เริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เขาเริ่มออกแบบเมืองใหม่ทั้งเมือง เขาเห็นว่ากุสโกต้องเป็นหัวใจของโลกอินคา และหัวใจนี้ต้องเต้นสอดคล้องกับจักรวาล เขาสั่งวางผังเมืองใหม่ให้มีรูปร่างทรงคล้ายเสือผูมา ซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของอินคา ถนน ตรอก ทางน้ำ และศูนย์กลางพิธีกรรม ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกันด้วยความสมดุล ภายในไม่กี่ปี ปาชากูตีไม่ได้กลายเป็นเพียงกษัตริย์ แต่เป็นผู้ก่อร่างจักรวรรดิ เขาสร้างโครงข่ายถนนที่เรียกว่าคาปักยาน ซึ่งแปลว่าเส้นทางหลวงของผู้ยิ่งใหญ่ ถนนเหล่านี้เชื่อมต่อหมู่บ้าน หุบเขา และเมืองต่างๆ รวมระยะทางกว่า สี่หมื่น กิโลเมตร เขาสร้างระบบขนส่งด้วยมนุษย์ วิ่งผลัดที่เรียกว่าชัสกิส ซึ่งสามารถส่งสารจากเมืองหนึ่ง ถึงอีกเมืองหนึ่งได้ ในเวลาอันสั้น แม้จะไม่มีล้อ ไม่มีม้า ไม่มีตัวอักษร แต่จักรวรรดิของเขาเดินหน้าได้ด้วยความสามารถในการจำ อินคาไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีตัวอักษร แต่เขาใช้เชือกที่เรียกว่าคิภู เพื่อจดจำตัวเลข ข้อมูล และเหตุการณ์ ถักด้วยเงื่อนต่างสี ต่างระดับ และสื่อสารได้มากกว่าที่คนภายนอกเข้าใจ แต่สิ่งที่ลึกที่สุดไม่ได้อยู่ในเมืองหรือถนน แต่อยู่ในความเงียบที่ปาชากูตีมอบให้กับตัวเอง แม้จะเป็นผู้ปกครอง แต่เขายังออกเดินทางสู่ภูเขาเพียงลำพัง ไปยังแม่น้ำ ไปยังป่า ไปยังถ้ำ ด้วยความเชื่อในธรรมชาติ และทุกครั้งเขามองถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แม้จักรวรรดิอินคาจะถือกำเนิดจากหุบเขาสงบของกุสโก และแม้ปาชากูตีจะสร้างเมืองด้วยวิสัยทัศน์ ใช้ถ้อยคำเพียงน้อย ใช้หินเรียงแทนคำสั่ง แต่ช่วงเวลาหลังจากนั้น คือช่วงที่โลกต้องเผชิญกับแรงกระเพื่อมอย่างใหญ่หลวง เขารู้ดีว่าจักรวรรดิจะไม่มั่นคง หากไม่มีการรวมศูนย์ ไม่มีทางเชื่อมผู้คนในหุบเขาอันกว้างใหญ่ ปาชากูตีตระหนักว่าหากจะสร้างอินคาให้ยิ่งใหญ่ ต้องรวบรวมชนเผ่าที่กระจัดกระจายบนเทือกเขาแอนดิสให้เป็นหนึ่งเดียว เขาไม่ได้เริ่มด้วยการยกทัพเข้าตีทุกเมือง สิ่งแรกที่เขาส่งไปคือ นักบวช คนส่งสาร และของกำนัน เขาเสนอพันธสัญญา หากเผ่าใดยอมเข้าร่วม จะได้รับที่ดิน ความคุ้มครอง และเส้นทางการค้าขายกับกุสโก แต่หากปฏิเสธ จะมีการนำทัพส่งไปปราบ นี่คือนโยบายที่ประวัติศาสตร์เรียกว่า จิตวิญญาณแห่งการกลืนรวบ การเชื้อเชิญก่อนบีบบังคับ การให้เกียรติความเชื่อท้องถิ่น ก่อนจะดึงเข้าสู่โครงสร้างของรัฐ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเลือกตอบรับอย่างสงบ บางเผ่าเลือกจะต่อต้าน โดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ทางชายฝั่งที่เรียกว่าเผ่าชิมู ผู้มีเมืองหลวงชื่อชานชาน ตั้งอยู่ริมมหาสมุทรแปซิฟิก ชานชานในเวลานั้นเป็นศูนย์กลางการค้า ผู้คนที่นี่รู้จักโลหะ รู้จักวิธีเก็บน้ำในทะเลทราย และมีโครงสร้างการเมืองที่ก้าวหน้ายิ่ง เผ่าชิมูเป็นศัตรูที่น่าเกรงขาม เพราะพวกเขาไม่เพียงเข้มแข็ง แต่ยังมีอารยธรรมของตนเอง และไม่ต้องการสยบต่อจักรพรรดิจากหุบเขาสูง ปาชากูตีไม่หวาดหวั่น เขาเดินทางเองลงไปทางตะวันตก พร้อมกับบุตรชายของเขา ทูปักอินกา ยูปันตี ซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อีกองค์หนึ่ง นี่ไม่ใช่การเดินทางเพื่อพิชิต แต่เป็นการเรียนรู้ดินแดนใหม่ๆ แม้กองทัพอินคาจะมีเพียงคน สี่หมื่น คน แต่ปาชากูตีวางกลยุทธ์อย่างชาญฉลาด ใช้การแบ่งกำลัง การตีโอบ และการปิดทางน้ำ ซึ่งเป็นเส้นเลือดของชานชาน สุดท้าย ชานชาน และเผ่าชิมูก็จำต้องยอมจำนน อินคาไม่เผาทำลายเมือง แต่เก็บไว้เป็นศูนย์กลางการผลิต และแต่งตั้งผู้นำท้องถิ่น ให้ทำงานร่วมกับจักรวรรดิ นี่คือรูปแบบของการขยายอำนาจที่ไม่ใช่ด้วยเหล็กกล้า แต่ด้วยความชัดเจนของระบบและจิตวิญญาณ หลังจากนั้น อินคาได้ควบรวมพื้นที่ทางเหนือ จากชายฝั่งเปรูไปถึงป่าเขตอเมซอนตอนบน และพื้นที่ตอนใต้ ลงไปจนถึงดินแดนของเผ่าไอมารา แต่การขยายอาณาเขตย่อมมาพร้อมกับความเปราะบาง จักรพรรดิรู้ดีว่าเมื่อขยายจักรวรรดิ การเชื่อมโยงคือหัวใจ เขาจึงให้ความสำคัญกับระบบ ทั้งการเก็บภาษี การแบ่งพื้นที่เป็นหน่วยเล็กๆที่เรียกว่าสุยูและกำหนดให้ทุกคนมีหน้าที่ในสังคมอย่างชัดเจนในระบบของอินคาไม่มีข้าราชการกินเงินเดือนแต่มีงานตามส่วนแบ่งของคนและที่ดิน แม้จะเป็นจักรวรรดิที่ไม่มีอักษรแต่ทุกข้อมูลถูกถักเก็บไว้ในคิภูซึ่งผู้ดูแลคิภูแต่ละพื้นที่เรียกว่าคิปูคามายุกเป็นเสมือนเจ้าหน้าที่บันทึกของรัฐสิ่งที่โลกตะวันตกไม่เข้าใจคือความเงียบของอินคาไม่ได้หมายถึงความไม่รู้แต่คือการจำแนกจดจำและส่งต่อด้วยรูปแบบที่ไม่ต้องใช้กระดาษ ในช่วงปลายรัชกาลปาชากูตียังคงไม่หยุดเดินทาง เมืองกลางภูเขาที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ง่ายพระองค์ไม่ได้ระบุเหตุผลในจารึกใดแต่ในเวลาต่อมาเมืองนี้ถูกค้นพบและรู้จักกันในชื่อมาชูปิกชูเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่ยังไม่มีคำตอบว่าถูกสร้างเพื่ออะไรเพื่อเป็นวังฤดูร้อนหรือเป็นสถานที่ศาสนาหรือเป็นสถานที่ที่เงียบที่สุดที่จักรพรรดิผู้เปลี่ยนโลกจะได้กลับสู่ความเงียบอีกครั้งมาชูปิกชูเมืองกลางภูเขาที่โลกไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริงจนกระทั่งหลายศตวรรษหลังจากจักรพรรดิผู้สร้างจากไป มาชูปิกชูแปลตามภาษาควิเชวา แปลว่ายอดเขาเก่าหรือภูเขาโบราณตั้งอยู่บนแนวเขาสูงเหนือระดับน้ำทะเล สองพันสี่ร้อย เมตรล้อมรอบด้วยภูเขาที่สูงกว่าเช่นวายนาปิกชูและเบื้องล่างคือแม่น้ำอูรูบัมบาที่ไหลคดเคี้ยวไม่ต่างจากเส้นทางของชีวิตผู้คนที่นี่ก้อนหินที่ใช้ในการสร้างถูกตัดอย่างพอดีโดยไม่ใช้ปูนแต่ละก้อนแนบสนิทกันอย่างสมบูรณ์จนแม้กระทั่งใบมีดยังแทบจะแทรกลงไปไม่ได้ผนังของอาคารหลักเรียกว่าวังของปาชากูตีอยู่ในโซนศักดิ์สิทธิ์ของเมืองหันหน้าเข้าสู่ดวงอาทิตย์ยามเช้าและอยู่ใกล้กับหินสังเวยพระอาทิตย์ที่เรียกว่าอินติฮัวตานาซึ่งหมายถึงที่ผูกดวงอาทิตย์ไว้ชาวอินคาไม่ได้บูชาดวงอาทิตย์เพียงเพราะแสงแต่พวกเขาเชื่อว่าดวงอาทิตย์คือชีวิตที่เดินทางและหากไม่มีผู้สังเกตไม่มีผู้เชื่อมโยงโลกจะหลุดออกจากจังหวะแห่งจักรวาล มาชูปิกชูยังมีสวนพื้นที่เกษตรแบบขั้นบันไดโรงเก็บอาหารหอดูดาวและเส้นทางลับหลายสายที่เชื่อมต่อกับยอดเขาด้านในสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือวิศวกรรมของอินคาทำให้ที่นี่ยังคงอยู่ได้โดยไม่พังทลายแม้เวลาจะผ่านไปกว่าห้าร้อยปี ระบบระบายน้ำใต้ดิน การวางรากฐานอย่างชาญฉลาด แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้สร้างเมืองเพื่อแค่อยู่ แต่เพื่อสื่อสารกับฟ้า ดิน และวิญญาณ ในศูนย์กลางของเมืองกุสโก มีการสร้างวิหารที่เรียกว่า วิหารสุริยะโกริกันชา ชื่อของมันแปลว่า สถานที่ทองคำ และภายในเต็มไปด้วยงานศิลป์ที่เคารพบูชาดวงอาทิตย์ ที่นั่นรูปปั้นทองคำของเทพอินติ เทพสุริยะผู้เป็นพ่อของมนุษย์ ถูกประดิษฐานไว้กลางวิหาร ล้อมรอบด้วยผนังหินแนบสนิท ที่สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเที่ยงตรง แต่ปาชากูตีไม่ได้สร้างเพียงเพื่อความงาม เขาสร้างเพื่อให้คนรู้จักทิศ รู้จักเวลา รู้จักการขึ้นลงของฟ้า และรู้ว่าทุกการทำงานในแต่ละวัน คือการเดินร่วมกับสุริยะเทพเจ้า การศรัทธาของอินคาไม่ใช่เพียงพิธีที่ทำในวิหาร แต่คือการบูชาผ่านการลงแรง การไถนา การขุดดิน การปลูกข้าวโพด คือการขอบคุณพระแม่ธรณี การดูแลเปลวไฟในหมู่บ้าน คือการบูชาพระสุริยะ การวางหินในกำแพงให้แนบสนิท คือการรักษารูปทรงของจักรวาล ทุกอย่างเป็นศาสนาแบบการกระทำ ไม่มีพระคัมภีร์ ไม่มีนักบวชชนชั้นสูงมากมาย มีเพียงผู้ปฏิบัติที่ใช้ชีวิตประจำวันให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ปาชากูตีเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง เขาไม่ได้ยกระดับศาสนาให้อยู่เหนือประชาชน แต่ทำให้ทุกคนกลายเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธา ในยุคของเขามีการจัดตั้งเทศกาลแห่งสุริยะ หรืออินติไรมิ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ฤดูหนาวเพื่อเรียกแสงกลับมา งานเทศกาลนี้เป็นทั้งพิธีกรรมและความบันเทิง มีดนตรี เต้นรำ และพิธีเล็กๆ ที่จะกระทำบนภูเขาสูง ผู้คนจากเผ่าต่างๆ จะมารวมตัวกัน และมองดวงอาทิตย์พร้อมกัน เขาสร้างระบบแบ่งดินที่เรียกว่าอาลู ซึ่งเปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่หรือชุมชน โดยทุกครอบครัวในอาลูจะมีหน้าที่ดูแลพื้นที่ปลูกพืช แบ่งสรรปันส่วนอาหาร และร่วมกันรับผิดชอบต่อภัยธรรมชาติ ดินไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของทุกคนที่ใช้มันอย่างรู้ค่า แนวคิดของอินคาแบ่งโลกออกเป็นสามชั้น ฮานันปาชา โลกเบื้องบนที่อยู่ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว และเทพเจ้า ไคปาชา โลกปัจจุบันที่มนุษย์อาศัยอยู่ เห็น ดม ฟัง สัมผัส อุคูปาชา โลกเบื้องล่างของรากไม้ น้ำใต้ดิน วิญญาณของบรรพชน มีบันทึกจากนักบวชชาวสเปนที่มาถึงดินแดนอินคาหลายสิบปี หลังจากปาชากูตีจากไป พวกเขาเล่าว่าผู้คนที่นี่ไม่มีพระเจ้าองค์เดียว แต่มีจิตสำนึกว่าโลกทั้งใบคือสิ่งที่ควรเคารพ พวกเขาเห็นคนทำงานในนาอย่างเงียบๆ แต่อธิบายไม่ได้ว่าทำไมคนเหล่านั้นจึงมีความสุข ไม่มีเสียงสวดมนต์ ไม่มีเสียงระฆัง แต่ในดวงตาของชาวอินคา มีบางสิ่งที่ทำให้คนต่างถิ่นสะเทือนใจ ปาชากูตี หลังสิ้นพระชนม์ไม่ได้แค่มอบบัลลังก์แก่ทูปักอินกายูปันกี แต่สอนให้ลูกของเขาเห็นคุณค่าของการไม่ถือครองบัลลังก์เกินความจำเป็น เมื่อปาชากูตีสิ้นพระชนม์ไม่มีสุสานยิ่งใหญ่ ไม่มีการบันทึกวันที่แน่ชัด เพราะชาวอินคาไม่มีอักษร และคำสั่งของพระองค์คือ อย่าใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อจำเรา แต่เพื่อรักษาโลกนี้ไว้ สิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำซึ่งกลายเป็นประเพณีของอินคา คือการเก็บรักษาร่างของจักรพรรดิ ปาชากูตีถูกทำมัมมี่อย่างประณีต และนำไปไว้ในวังของพระองค์ มัมมี่นั้นถูกเรียกว่ามันลิ และไม่ได้ถูกเก็บเงียบ แต่ยังถูกพูดด้วยให้คำปรึกษาและทำพิธีสื่อสาร ในความเชื่อของอินคา มันลิไม่ใช่ศพ แต่คือผู้ที่ยังคงอยู่ และปาชากูตียังคงถูกนั่งในที่ประชุมในฐานะผู้ก่อตั้งโลกใหม่ ทูปักอินกายูปันตี บุตรชายของปาชากูตีขึ้นครองราชย์ต่อ ช่วงเวลานี้จักรวรรดิอินคาขยายตัวอย่างรวดเร็ว จากเดิมที่ครอบคลุมพื้นที่ในเปรูตอนกลางไปสู่เอกวาดอร์ โบลิเวีย อาร์เจนตินา และชิลีตอนเหนือ เครือข่ายถนนที่ปาชากูตีเริ่มวางไว้ ขยายไปถึง สี่หมื่น กิโลเมตร เชื่อมต่อทุกภูเขา ทุกลุ่มน้ำ เป็นสายเลือดของจักรวรรดิที่เดินทางได้โดยไม่ต้องมีล้อ สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือ อินคาไม่ใช้ความรุนแรงในการรวมจักรวรรดิ กลยุทธ์ของจักรวรรดิคือการรวมใจ สิ่งนี้ทำให้อินคากลายเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ ก่อนชาวยุโรปจะมาถึง ประชากรกว่า สิบ ล้านคน พูดได้หลากหลายภาษา แต่มองจักรพรรดิองค์เดียวกัน เคารพดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน และใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีจังหวะร่วมกัน ในสมัยของทูปักอินกายูปันกี ยังมีการเดินเรือไปไกลถึงเกาะกลางมหาสมุทรแปซิฟิก มีบันทึกเล่าว่าพระองค์ส่งเรือจากชายฝั่งเปรูออกไปค้นหาดินแดนแห่งความสงบ และค้นพบหมู่เกาะที่เรียกว่านานาโช แม้ปัจจุบันจะยังไม่แน่ชัดว่าคือเกาะใด แต่เรื่องเล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่าอินคาไม่ได้มองแค่ภูเขา แต่มองไกลไปถึงขอบฟ้า ในอีกหลายสิบปีให้หลัง ชาวยุโรปเดินทางมาถึงชายฝั่งเปรู พร้อมเรือใหญ่ ปืนไฟ และศาสนาใหม่ของโลก จักรวรรดิอินคาเริ่มสั่นสะเทือน พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเมืองใหญ่ถึงไม่มีป้อมปราการ ทำไมถนนทอดยาวกลางหุบเขาโดยไม่มีรถม้า ทำไมผู้คนจึงมีศรัทธาแต่ไม่มีพระคัมภีร์ แต่เมื่อพวกเขาเดินขึ้นไปบนภูเขา ผ่านทางชัน แสงแดด และสายหมอก พวกเขาพบเมืองแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่บนแนวเขาเงียบงัน เมืองที่ไม่มีใครพูดถึงจารึก ไม่มีป้ายชื่อจักรพรรดิ ไม่มีทองคำในห้องลับ มีเพียงหินที่เรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับถูกฝังก่อนจะวาง มาชูปิกชูอยู่ตรงนั้น และกลายเป็นคำตอบที่ไม่มีคำถามของโลกตะวันตก ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เมืองนี้ถูกค้นพบอีกครั้ง โดยนักสำรวจชาวอเมริกัน นามว่าไฮแรมบิงแฮม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เขาพบเมืองหินบนภูเขาที่ไม่มีใครรู้ว่าถูกสร้างมาได้อย่างไร และเพื่ออะไร นี่คือเรื่องราวของปาชากูตี จากบันทึกของประวัติศาสตร์โลก กษัตริย์ผู้ครองตนอยู่เหนือธรรมชาติทั้งปวง กษัตริย์ที่ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติอย่างเรียบง่าย กษัตริย์ที่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่และจักรวรรดิที่งดงาม เรื่องราวของออกแบบความสุขในช่วง Good Night Story คืนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมพร้อมกับปาชากูตีต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันได้ใหม่ในตอนหน้า คืนนี้ Good Night ครับ